สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอใบงานที่ สิบเอ็ด นะคะ หัวข้ออภิปรายเรื่องการจัดการปริวรรตเงินตราระหว่างประเทศค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักความหมายของปริวรรตเงินปริวรรตนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ ทีนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ ปริวรรตเงินตราหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเงินสกุลเงินหนึ่งไปเป็นอีกสกุลเงินหนึ่งโดยใช้อัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างสกุลเงินทั้งสองนั้น คำว่าปริวรรตเงินตรามาจากสองคำนำมาสนธิกัน คือคำว่าปริวรรตซึ่งแปลว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป แปรไป และคำว่าเงินตราคำดังดังคำนี้ว่าปริวรรตเงินตราจึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินไปอีกเงินอีกสกุลอื่นหนึ่งนั่นเองนะคะ ปริวรรตเงินตราเป็นการเปลี่ยนแปลงเงินตราสกุลหนึ่งไปอีกสกุลหนึ่งโดยใช้อัตราการแลกเปลี่ยนที่กำหนด โดยที่หลายคนอาจคุ้นเคยกันดีกับคำภาษาอังกฤษคำว่า Foreign Exchange นั่นเองนะคะ การปริวรรตเงินตรานั้นเป็นรูปแบบหลายรูปแบบเช่นการกำหนดเงินแบบตายตัว หมายถึงเรากำหนด เรากำหนดให้ค่าของรถของการการกำหนดค่าของรถของเราผูกติดผูกติดตายกับตัวเป็นค่าเงินใดค่าเงินหนึ่ง เช่นผูกกับผูกติดกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็อีกแบบหนึ่งก็คือได้รับความนิยมมากกว่าประเทศมากกว่าประเทศไทย และได้รับระบบนี้คือระบบลอยตัวของค่าเงิน ซึ่งค่าเงินจะขึ้นจะขึ้นจะลงตามอุปสรรคตามอุปสงค์และอุปทานของตลาด แต่ธนาคารกลางของแต่ละประเทศอาจจะเข้ามาแทรกแซงอัตราการแลกเปลี่ยนเป็นบางครั้งในกรณีที่ค่าเงินของตนนั้นแข็งหรืออ่อนค่าลงเร็วเกินไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความหมายของเอ่อการปฏิปฏิวัติเงินตรานะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเอ่อ หน้าที่ หน้าที่ของตลาดปริวรรตเงินตราต่างประเทศนะคะ ตลาดปริวรรตเงินตราต่างประเทศมีหน้าที่หลักดังนี้ หนึ่ง หน้าที่การโอนอำนาจแห่งการซื้อ หรือการโอนอำนาจแห่งการซื้อถือว่าเป็นหน้าที่อันจำเป็น ของการดำเนินธุรกรรมทางการค้าระหว่างประเทศ เพราะการดำเนินธุรกรรมการค้าและการเคลื่อนย้าย ของเงินทุนของคู่กรณีต่างๆ อยู่กับอยู่คนละประเทศนั้นอาจมีหน่วยเงินตราแตกต่างกันได้นะคะ สอง หน้าที่การให้บริการสินเชื่อ การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ จะกินเวลาและใช้เวลานานพอสมควร ดังนั้น อาจ อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายระหว่างสินค้าที่อยู่ในช่วงการเดินทางหรืออยู่ในห้องแสดงสินค้าที่ยังไม่ได้มีลูกค้ามาสั่งซื้อ โดยจะใช้เครื่องมือทางการเงินบางชนิดเช่น ตั๋วเงินที่ธนาคารรองรับหรือ Letter of Credit ในการให้สินเชื่ออย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่ที่หน้าที่ของหน้าที่ที่สาม หน้าที่ในการลดความเสี่ยง อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน ตลาดปฏิวัติเงินตราต่างประเทศ ในการให้บริการในธุรกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เอ่อที่เรียกว่าเพื่อการโอนเพื่อเพื่อโอนความเสี่ยงอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนไปยังผู้เชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องนี้ผู้มีส่วนร่วมในตลาดปฏิวัติเงินตราต่างประเทศ ผู้มีส่วนร่วมในการเอ่อส่วนร่วมในตลาดปฏิวัติเงินตราต่างประเทศเนี่ยแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกันนะคะ อันได้แก่หนึ่ง กลุ่มธนาคารและสถาบันการเงินอื่นที่มีหน้าที่เป็นตัวกลางชี้ขาย เอ่อซื้อขายเงินตราต่างประเทศ กลุ่มธนาคารและสถาบัน การเงินอื่นที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการดำเนินกิจกรรมนั้นทางนี้ในระหว่างธนาคารและตลาดการค้าปลีกพวกกำไร มาจากส่วนต่างระหว่างราคาเสนอที่ซื้อราคาเสนอขายการแข่งขันระหว่างตัวกลางของการปฏิวัติเงินตรา ทำให้อัตรากำไรมี อัตราค่อนข้างต่ำอะไรประมาณนี้นะคะ สอง กลุ่มเอกชนและ ธุรกิจดำเนินผู้ดำเนินกิจการทางการค้าและการลงทุน กลุ่มเอกชนและธุรกิจได้อาศัยตลาดปฏิวัติเงินตราต่างประเทศเพื่อ บรรลุเป้าหมายถึงมามาหมายถึงความสำเร็จของการค้าและการลงทุนนะคะ กลุ่มเหล่านี้จะเป็นผู้ นำเข้าและผู้ส่งออก ผู้ลงทุนทางการเงินระหว่างประเทศประมาณนี้นะคะ สาม กลุ่มนักเก็งกำไรและผู้ค้าผู้ค้าที่ได้กำไรจากส่วนต่างของราคาในแต่แต่ละตลาดในในเวลาเดียวกัน จะหากำไรจากตลาดปฏิวัติเงินเงินตราต่างประเทศ โดยแรงจูงใจผิดกับกลุ่มตัวกลางที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริการลูกค้าสำหรับกลุ่มลูกค้าทางการอะไรส่วนต่างอะไรประมาณนี้นะคะ สี่ กลุ่มธนาคารกลางและหน่วยงานคลังของรัฐบาล กลุ่มธนาคารกลางและหน่วยงานคลังของรัฐบาลทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแลการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพื่อไม่ให้มีการซื้อขายเงินตราสกุลใดสกุลหนึ่งมากเกินไป จนกระทบต่อทุนสำรองระหว่างประเทศและอัตราการแลกเปลี่ยนได้ ห้า กลุ่มนายหน้าตลาดปฏิวัติเงินตรา กลุ่มนายหน้าปฏิวัติก็คือประเทศที่ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้ทำการค้าต่างประเทศประเทศเอ่ออยู่ได้ด้วยตนเอง แต่จะมีผู้ประสานงานระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายให้โดยมีค่านายหน้าและค่าตอบแทนนะคะสำหรับการนำเสนอหัวข้อการปฏิวัติเงินตราระหว่างประเทศ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ